ก็ว่าจะหอบ
ใครอ่ะ
สุภาพบุรุษท่านหนึ่งครับที่เดินผ่านมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรบกวนไปส่งหน่อยได้ไหมฮะ
ที่ไหนคะ
ที่ที่มีแค่เราสองคนนะครับ
อือหือไปขายยากับหนูไหม
<laughs> หยอกเล่นส่งที่ไหนก็ได้ครับที่เบิกรถได้อะที่คุณจะผ่านไปอะในเมืองก็ได้
<laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ค่าน้ำมัน
ขอบคุณค่ะ
คุณ ทัศนพีนะฮะ15 ดาวครับเจอศึกเจอศึกครับอายุมากกว่าดีครับร่ำรวยครับแล้วผม <coughs> หนูชื่ออะไรครับเนี่ย
ฟ็อกซี่ค่ะ
ฟ็อกซี่
ใช่
หวัดดีครับ
ฟ็อกซี่เล่นมานานแล้วครับอยู่ประเทศนี้นานยัง
อยู่ประมาณ4 เดือนกว่าแล้วค่ะ
เฮ้ย4 เดือนกว่าทำไมเรายังไม่เคยรู้จักกันนะฮะ
จริงเหรอเราเพิ่งตีกันจบไปเองนะ
มันเป็นไปได้ยังไง ฮะ
หนูอยู่สกอตค่ะ
อื้อหือ
<laughs> แต่หนูน่ารักนะ หนูไม่เคยทำอะไรใครเลย
สวัสดีครับพี่ตี๋อุดหนุนสุกี้ตี๋น้อยพี่ตลอดครับ
ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ
อือหือ
น่ารักไหม
น่ารักสิ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
หันยังไง
<laughs>
<laughs>
อันนี้ใช่เลซี่ล็อกซี่หรือเปล่า
ฮะ
อ๋อแต่เป็น
เลซี่ล็อกซี่นักร้องหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้เลซี่ฟ็อกซี่ไง
Lady Foxy ใช่แล้ว
อืมอ้ามไม่อยากลงจากรถเลยอะ
อือหือ
ขอนั่งไปด้วยนานๆได้ไหม
อะไรนะคะ
ฮะ อะเสียงหนูเป็นไรครับ ฮัลโหล หนู ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อ๋อเออ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร แต่เสียงหนูเป็นไร
โอ้ยพี่ตี
ฮะ ไอ้ก๊อต
อะไรพี่
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้ก๊อตเฮียอะไรเนี่ยมึงลงมาคุยมาเคลียร์กูดิไอ้ก๊อตมึงลงมาเคลียร์เลยนี่คือเฮียอะไร อะไร กูงง หนูอยู่สก๊อต เสียงปกติเสียงผู้หญิงปกติแล้วทำไมกลายเป็นมึง ได้ยังไง
เออพี่
นี่อย่าบอกนะ โอ้มึงไปได้ลูกเขาแล้วอ่ะ ฮะ
อะไรพี่
มึงเอาลูกเขามาอยู่บ้านเดียวกับมึงเหรอเนี่ย ฮะ
<laughs> อยู่บ้านเดียวกันตั้งนานแล้วพี่
กี่เดือนแล้วเนี่ย ฮะกูจะไปบอกพ่อแม่เขานะมึงเนี่ยฮะพากลูกสาวเขาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยระยำกันจริงๆ
เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะ โคหนู เอาเป็นว่าจะลืมมันไปแล้วกัน ที่หนูมีร่างทรงอ่ะหนูเลขอะไร ปวดหัว
เลข1013ค่ะ
ปวดหัวเลยปวดหัวเลย แม่ง นึกว่าเจอผมลิขิตที่ไหนได้เอาไปกินขนมนะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะ
ครับครับได้เลยครับ ช่วยเคาะ คือที่อะไรเนี่ย ว่าเจอรักแท้ที่ไหนได้เฮีย แม่งพากจากแม่เขามา ไอ้เหี้ยก๊อต ระยำคน เหี้ย เด็กเหี้ย คนตั้งเยอะตั้งแยะบนโลกใบนี้กูไม่เจอมาเจอเด็กไอ้เหี้ยก๊อต BM พี่แบบ BM พี่กำลังแบบจะได้แบบ มีสาวมานั่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ยดูดิไอ้แปดพี่กำลังจะมีสาวมานั่งข้างๆละไอ้เหี้ยเอ้ย ว้า